เฮ้ยมายังไงวะไอ้เสือออกจากถ้ำเสือสักทีนะเอง ธีรยุทธ์เอ่ยอย่างยินดีเมื่อเห็นเพื่อนรักแวะเวียนมาหา เมื่อไหร่พวกกูจะได้ไปเที่ยวไร่มึงสักทีวะไอ้ไผ่ พงเทพเอ่ยบ้าง เฮ้ยอย่าเพิ่งถามมาถึงแบบเนี้ยฉลองกันหน่อยสิวะกูว่าออกไปข้างนอกกัน ธีรยุทธ์ทำท่าทีรวบของบนโต๊ะ แต่พนาธรรีบยกมือห้ามทันที เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาที่เนี่ยเพราะว่าฉันคิดถึงพวกแกสองคนพอดีมาเยี่ยมแม่น่ะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ
แสดงว่าแกไม่ค้างอะสิ
เออ พรุ่งนี้มีนัดคนงานไว้นะบ้านก็ยังไม่เรียบร้อยจะเก็บงานอีกนิดหน่อยถึงจะให้พวกแกสองคนไปเที่ยว ที่นั่นน่ะมีบ่อตกปลาด้วยนะเว้ยเทพ
แหมยิ่งฟังยิ่งน่าออกไปเที่ยวว่ะอาทิตย์หน้าเลยเป็นไงเพื่อน
ยังยังบ้านยังไม่เรียบร้อยฉันยังไม่อยากให้พวกแกไปหรอกนะ รออีกสักหน่อยนะ แต่วันเนี้ยฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับไอ้ทีหน่อยไม่นานพืชไร่ฉันก็จะออกผลแล้ววะเองสองคน ขอคุยด้วยหน่อยสักแป๊บนะ ไม่กินอะไรแน่นะ ธีรยุทธ์ยังย้ำซึ่งได้คำตอบเช่นเคย ทั้งสามเข้าไปในห้องทำงานของธีรยุทธ์นั่งคุยกันอยู่สักครู่ใหญ่ๆก่อนที่พนาธรจะขอตัวขับรถออกไปเขาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยคิดถึงช่วงชีวิตที่เขาขาดบิดาตั้งแต่เล็กๆแต่ก็ไม่ได้ขาดความอบอุ่นมารดาสามารถส่งเขาไปเรียนเมืองนอกจนจบมาและไปทำไร่ที่ปากช่องเขาเบื่อสังคมเมือง เขาก่อร่างสร้างตัวได้ขนาดนี้ก็พอใจแล้วระดับหนึ่งแม้ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็พอใจ เขาเหยียบเบรกจนเสียงสีของล้อกับถนนเสียงดังลั่น กระนั้นยังชนโครมเข้าให้ พนาธรตกใจเช่นกันแต่ก็ไม่ได้หนี เขารีบจอดรถลงไปดูสิ่งที่เขาชน ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาก็มาไม่เร็วมากนัก นี่เป็นช่วงเลี้ยวโค้งพอดีจังหวะชะลอรถ เป็นยังไงบ้าง เขาทำท่ายื่นมือไปจับ แต่ถูกอีกฝ่ายสะบัดตัวและพลิกมือเขาออกไป ทั้งที่เจ้าตัวยังนั่งจ่อมครางอยู่ที่เดิมลุกยังไม่ได้ เดินยังไงไม่ระวังรถเลี้ยวเลยเป็นอะไรมากหรือเปล่า ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอเสียงเจ้าตัวออกแหลมสูงไม่ตายก็บุญโขแล้วขับรถภาษาอะไรไม่ดูคนข้ามถนนเลย มาข้ามอะไรตรงที่มืดๆอย่างนี้ล่ะ นายจะไม่รับผิดชอบหรือไง ฉันจะพาไปหาหมอลุกไหวไหม เขาทำท่าขยับเข้าใกล้ทำให้ร่างนั้นเกร็งขึ้นระมัดระวังมากขึ้นพร้อมพยายามขยับตัวแต่ก็พับลงไปนั่งอีก ชายหนุ่มกวาดสายตาตามมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ตัวก็ไม่ใหญ่มากนักแต่สวมเพียงเสื้อตัวใหญ่เท่านั้นเอง เขาตัดสินใจทันทีช้อนร่างนั้นลอยขึ้นจากพื้นเจ้าของร่างอ้าปากค้างแต่ไม่ขัดขืนอะไร ตอนนี้ต้องปล่อยตามน้ำแล้วเพราะขัดขืนไปเดี๋ยวจะไม่มีที่ซุกหัวนอน พอขึ้นรถมาเขาชวนคุยโน่นนี่นั่นแถมถามชื่อด้วยว่าชื่ออะไรพอเอ่ยชื่อขึ้นมาเขากลับหัวเราะและทวนชื่อ ปรัสนาแปลว่าหายนะ ถ้าทางเราจะเป็นตัวก่อปัญหาที่บ้านแน่ๆตัวเล็กนิดเดียวทำไมหนีออกจากบ้านมาละปัด จะให้พาไปส่งบ้านไหม เดี๋ยวไปหาหมอก่อนคลินิกปิดหมดแล้วนอกจากจะไปที่โรงพยาบาลปากช่องไม่นะฮะปัดไม่ไปโรงพยาบาลเด็ดขาด อ้าวเป็นงั้นไป ที่สุดก็จนปัญญาของชายหนุ่ม เมื่อสอบถามแล้วเด็กนี่ยังไม่มีที่ไป เขาจึงชวนกลับไปพักที่บ้านไร่ด้วยกัน ทำให้เด็กปัดดีใจอย่างที่สุดแต่พอบอกว่าจะพาไปโรงพยาบาลกลับโวยวายไม่ไปเด็ดขาด ตอนนี้ขาที่โดนรถเฉี่ยวทับเอาก็บวมขึ้นมามากเห็นที่ต้องพากลับไปที่ไร่ไปตั้งหลักก่อนนั่นแหละดึกมากแล้ว วนหาคลินิกก็ปิดหมดแล้วจะพาไปส่งบ้านเด็กนี่ก็ไม่ยอมบอก แต่พอบอกว่าให้ไปอยู่ด้วยกันสักสองสามวันกลับตื่นเต้นดีใจสงสัยหนีออกจากบ้านมาแน่ๆชายหนุ่มมั่นใจเช่นนั้นเขาเองก็แปลกใจตัวเองไม่ใช่น้อยทำไมเวลาเขาพูดกับเด็กคนนี้กลับรู้สึกอยากชวนคุยอยากจะคุยด้วย มันรู้สึกอยากซักไซ้อยากรู้จักมากขึ้นอยากได้ยินเสียงโต้เถียงจากเด็กคนนี้มันคล้ายเสียงผู้หญิงยังไงไม่รู้ ทันทีที่รถเขาจอดต้องหันไปปลุกคนนั่งข้างๆงัวเงียอยู่นิดนึงแล้วเหมือนจะนึกขึ้นได้ทำท่าจะลงจากรถก็ซูดปาก พนาธรต้องเป็นคนอุ้มเข้าบ้าน วางลงตรงเก้าอี้ยาวทางขึ้นบันไดชั้นสอง ลุงไผ่ป้าบัวไปไหนคุณต้องการอะไรบอกผมได้ยายบัวหลับอยู่ มันก็ดึกแล้วนะ ผมอยากได้น้ำร้อนมาประคบเท้าหน่อยเขาพูดพร้อมก้มลงมองเท้าเอามือแตะลงไปที่นั่น เจ้าตัวรีบหดเข้ากลับครางเล็กน้อยโอ้โหทำไมบวมขนาดนี้คุณไผ่ลุงไผ่ตาโตเมื่อเห็นเท้าที่บวมผมว่าไปเรียกคุณหมอรุดมาเถอะครับดีกว่าเรามาทำกันเองเออตีสามแล้วนะ งั้นปัดไปอาบน้ำเดี๋ยวฉันจะไปเอาเสื้อผ้าฉันมาให้ใส่ก่อนชั่วคราว มันอาจจะตัวใหญ่มากนะ ทนหน่อยแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลัง นั่นห้องน้ำเดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาให้ หลังจากเขานำเสื้อยืดคอกลมสีทึบๆและกางเกงขาสั้นมายื่นให้แล้วตัวเขาเองก็ขึ้นไปอาบน้ำชั้นบนก่อนจะโทรเรียกหมอ ทั้งเขาและปัดอาบน้ำเสร็จคุณหมอรุดก็มาถึงแต่ทันทีที่คุณหมอเดินเข้ามาเห็นคนเจ็บ ถึงกับยืนนิ่งไปนิดนึง ขณะที่คนเจ็บทำท่าทางบุยบุยใบใบส่งมาให้ชอบกล กระทั่งคุณหมอดูแลเท้าเสร็จฉีดยาเรียบร้อย พนาธรต้องเอ่ยขอโทษที่ทำให้คุณหมอต้องมาที่บ้านดึกดึกดื่นดื่นเช่นนี้ อยู่ๆคนเจ็บก็อยากขึ้นไปนอนดื้อๆอยากนอนแล้วเหรอปัด คงเพลียรถด้วย เจอยาหมอที่ฉีดไปด้วยไปจะพาไปนอน คุณรอผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมมาคุยด้วย คุณหมอต้องรักษาสัญญานะเสียงปัดลอยๆมารักษาผมจนหายด้วยนะสัญญาด้วยล่ะ เป็นอะไรไปปัดหมอเขาอยู่ที่นี่แล้วนะเดี๋ยวก็หาย อ้าวคุณธีรยุทธ์วันนี้มีอะไรล่ะนัดเจอผมตั้งแต่เช้าเลยนายผลิตรับนัดแรกของวันเป็นธีรยุทธ์ผมอยากจะมาคุยเรื่องของพืชไร่หน่อยครับผลผลิตที่ออกมาปีที่แล้วถึงตอนนี้นะครับเอาสิมานั่งคุยกันข้างในเลยดีกว่านายผลิตเดินนำหน้าเข้าไปสายตาเขาเหลือบมองเห็นหญิงสาวสวยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแต่งตัวเข็ดฟันอยู่ในห้องนั้นด้วยทำให้เขาชะงักนิดหนึ่งอ๋อนี่นิยาบันคู่มั่นผมเองเหรอ เจ้าหล่อนยกมือทำความรู้จักเขาอย่างเสียไม่ได้มากกว่าผมจะต้องไปคุยงานคุณคงเบื่อแน่นอนไปเที่ยวช้อปปิ้งที่ไหนก่อนไหมล่ะเย็นๆคุณค่อยเข้ามาดีค่ะหนุ่ยอยากไปช้อปปิ้งหล่อนไม่พูดเปล่าแบมือออกมาข้างหน้าแบบไม่อายแขกเลย ธีรยุทธ์คิดรังเกียจผู้หญิงประเภทนี้ในใจดูท่าทางแล้วนายผลิตนี่คงหลงหญ้าอ่อนไม่ใช่น้อยดูห่างกันเยอะเลยควักเงินปึกใหญ่ยื่นมาให้อย่างไม่ลังเลแม่นั่นก็ไม่ลังเลที่จะแสดงบทรักอย่างเอาอกเอาใจต่อหน้าแขกอย่างธีรยุทธ์ด้วยการจูบอย่างดูดดื่มเช่นกัน ก่อนจากลาแล้วออกจากห้องไปกว่าจะได้คุยธุระเรื่องพืชไร่กับเพื่อนอย่างพนาธรได้ก็กินเวลาไปเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวไม่อยากเชื่อว่าโคแก่จะเคี้ยวหญ้าอ่อนประเภทนี้ลงเลยจริงๆ ในขณะที่ธีรยุทธ์ทำธุระให้พนาธร ทางนี้เจ้าตัวก็กำลังยุ่งกับคนเจ็บภายในไร่ เขาให้ปัดนอนในห้องเดียวกับเขาห้ามทำอะไรจนกว่าขาจะหายเรามาเปิดอกคุยกันดีกว่าไหมปัด ฉันว่านายไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัวมั้ง คุณเอาอะไรมาพูดปัดรีบขยับหนีฉันว่านายเป็นทอมมากกว่า ไม่ใช่ฮะเป็นผู้ชายผู้ชายที่ไหนเสียงแบบนี้กันวะมันก็เรื่องของเสียงอ่ะเสียงตอบไม่ค่อยเต็มปากนักพนาธรหัวเราะน้อยๆเมื่อเห็นสีหน้าและท่าทางของอีกฝ่าย ผู้ชายที่ไหนเขาจะอายหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกแบบนี้ล่ะฮึ ฉันจะแก้ผ้านายก็ดูไม่ได้อีกก็บ้านปัดไม่ได้เลี้ยงมาแบบนี้นี่ฮะ คือว่า เอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก นายจะเป็นผู้ชายก็เป็นไป ฉันไม่สนหรอก ฉันว่านายเป็นทอมแหละแต่ฉันก็ไม่ใช่สเปคทอมนะ อยู่จนกว่าขาจะหายในห้องนี้แหละ เดี๋ยวเสื้อผ้าจะให้หอมมันออกไปซื้อให้ รูปร่างไม่ได้ต่างจากหอมลูกตะไผหรอก จะได้ไม่ต้องมาใส่เสื้อผ้าฉัน มันตัวใหญ่เกิน เขาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้องนอน แล้วหันกลับมาอีกครั้ง เออ เสื้อผ้าเนี่ย เอาไปตากข้างล่าง ให้หอมมันเอาไปตากให้ก็ได้ กางเกงในอย่าเอาไปตากในซอกตู้แบบนั้นนะ มันจะอับเข้าใจไหม เขาจากไปแล้ว แต่ปรัสนายังอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้น เขารู้ด้วยเหรอว่าหล่อนแอบเอากางเกงในไปตากที่ซอกตู้ ไม่น่าล่ะ เขาถึงบอกว่าหล่อนเป็นทอม ก็กางเกงในมันหญิงจ๋าออกอย่างนั้นนี่นา หรือว่าจะเป็นลุงหมอบอกอะไรเกี่ยวกับหล่อนอย่างนั้นหรือ คงไม่กระมัง ก็หล่อนพยายามบอกลุงรุดแล้วนี่นาว่าอย่าพูดอะไร ถ้าว่าหล่อนเป็นทอม ทำไมเขายังให้หล่อนนอนในห้องเดียวกับเขาล่ะ เขายอมนอนบนโซฟาปล่อยให้หล่อนนอนที่เตียงใหญ่คนเดียวด้วยสิ
แต่ให้พี่ปาดเดินได้ดีแล้วนี่นาดูสิใส่ชุดที่หอมซื้อมาให้ได้พอดีเลย
หอมทำเสียงดิดดิ้น
ลงมาที่ควานี่อยากกินอะไรจ้าพี่ปัดหอมจะทำให้จ้า
หอมทำท่าทางนัวเนียกับปัดอย่างออกหน้าออกตามาดูว่าป้าบัวทำอะไรข้าวเที่ยงรับคุณไผ่นะ
อุ้ยหอมจะบอกอะไรให้นะพี่ปัดเมื่อก่อนนะนายไผ่กินข้าวเที่ยงในไร่กับคนงานโน้นไม่กลับมาบ้านเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก ตั้งแต่พี่ปัดมานี่แหละนะมากินที่บ้านทุกวันเลยแหละ ก็มาดูคุณปัดเขาขาเจ็บไงล่ะนางหอม
หายแล้วนี่ป้าก็ยังมากินอยู่
ยังไม่หายดีหรอกนะมีเพื่อนมากินด้วยที่บ้านที่โน่นมีแค่คนงานมันอร่อยต่างกันจริงด้วยเห็นพี่ปัดแล้วก็เจริญหูเจริญตาฉันเองยังเป็นเลยแม่
หอมทำตาหวาน
พอแล้วนางหอมเองมันชักจะเวอร์ไปกันใหญ่แล้วจัดของขึ้นโต๊ะได้แล้วคุณไผ่จะมาแล้วเร็วเข้า หมัวอ้อยอิงอยู่นั่นแหละ
มาหอมพี่ช่วยปัดบอกพร้อมกับยกของช่วยออกไปตั้งโต๊ะหมอว่าอะไรนะ หมอมั่นใจได้ยังไงวันนั้นเป็นยายปัดลูกของผมก็ผมไปเห็นมากับตาแล้วนะสิครับแล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ล่ะหมอนี่มันกับปลาเข้าไปเกือบปีแล้วนะหมอนายผลิตว่าเสียงดังก็ผมเห็นคุณปัดเธอมีความสุขที่นั่นผมก็ดีใจไม่อยากให้เธอเตลิดไปไหนอีกครับผมอยากจะไปที่นั่น เขาอยู่กับผู้ชายแบบนั้นหมอเชื่อหรือว่าผู้ชายเขาจะไม่รู้ว่ายายปัดเป็นผู้หญิง มันไม่เสี่ยงไปหน่อยแล้วหมอผมน่าบอกกับคุณไผ่ตั้งแต่วันแรกแล้วครับ ว่าให้ช่วยดูแลหน่อยเพราะอะไรเธอถึงหนีออกจากบ้าน แต่ผมก็ไม่ได้เล่าทั้งหมดเอ๊ะ แสดงว่าเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงสิหมอผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นหญิงหรือชายหรอกครับ บอกไปว่าคุณลูกปัดหนีออกจากบ้านเพราะไม่ถูกใจพ่อมั่นกับผู้หญิงคนใหม่และจะแต่งงานแล้วไม่เห็นด้วยเท่านั้นเองต้องรีบไปแล้วป่านี้นายไผ่คนนั้นมันจะทำอะไรลูกผมก็ไม่รู้คุณผลิต ถ้าจะทำเขาทำตั้งแต่วันแรกแล้วครับ เขาไม่ปล่อยให้อยู่อย่างมีความสุขหรอกครับคุณปัดเธอเองก็อยู่ยังกลับเป็นบ้านของเธอเองซะอีกครับแน่ว่าอย่าไปกวนเธอตอนนี้เลยปล่อยให้เธออยู่อีกสักพักเถอะผมว่าเอาผมจะลองดูแต่ยังไงผมก็ต้องคุยกับยายปัดที่ได้ก่อนแต่งงาน คนที่นายผลิตกำลังพูดถึงนั้นตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านไร่ที่มีสองหนุ่มเพื่อนรักไปถึงก่อนหน้านั้นแล้วและกำลังมีความสุขกับธรรมชาติที่สุดโดยเฉพาะพงเทพ ชอบบรรยากาศบ้านไร่ของพนาธรเป็นที่สุด มาอยู่สองสามวันกูยังไม่ได้ไปตกปลาเลยวันนี้กูจะไปตกปลา พงเทพเอ่ยลุงไผ่เตรียมอุปกรณ์ตกปลาให้ด้วยนะพงเทพบอกก่อนจะหันมากอดคอปัดเอ้ยปัดวันนี้ไปตกปลากันพนาธรเห็นดังนั้นรีบลุกพรวดจากเก้าอี้ มาดึงแขนเพื่อนหนุ่มออกจากคอของปัดอย่างแรงเฮ้ยเป็นอะไรวะไอ้ไผ่ บอกดีๆก็ได้ไม่ต้องโอบคอกันน่ะสีหน้าเขาบึ้งตึงแบบไม่พอใจ อะไรวะไอ้ไผ่เอ็งเป็นอะไรวะเนี่ยพงเทพมองอย่างไม่เข้าใจมานี่ปัด ไปกับฉัน ไม่ต้องไปตกปลา อยากทำบาปมากหรือไงเขาดึงข้อมือปัดออกห่างจากพงเทพเป็นอะไรกันวะธีรยุทธ์ออกมาสมทบ นี่ไงไอ้ยุทธ ไปเป็นเพื่อนไอ้เทพตกปลาทีมึง มันกำลังอยากมีเพื่อนนะอ้าวไอ้นี่หวงไม่เข้าเรื่องเป็นเอามากนะมึงอ่ะเทพบ่นตามหลังเพื่อนหนุ่มที่เดินจากไปพร้อมปัดตั้งแต่มันได้เจ้าปัดมาเนี่ยดูมันเปลี่ยนไปนะ สงสัยเปลี่ยนรสนิยมแล้วว่ะ ธีรยุทธ์พูดปนขำ เย็นวันนั้นหลังจากกลับมาจากไร่ทุกคนรวมตัวที่โต๊ะอาหาร ยังไม่ทันจะลงมือทานอาหารเสียด้วยซ้ำเสียงรถก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน แป๊บเดียวลุงไผ่ก็เข้ามาบอกว่า นิยบันมาถึงไร่แล้วเล่นเอาธีรยุทธ์หน้าตาตื่น ตายลงว่ากูจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เทพเมื่อวันก่อนนะกูยังเห็นเจ้าหล่อนอยู่กับนายผลิตอยู่เลยถ้าหล่อนเห็นกูเรื่องไอ้ไผ่จบกัน พรุ่งนี้กูกลับกรุงเทพ มึงก็ขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวกูให้หอมเอาอาหารไปส่งถึงห้อง เทพบอก เร็วสิไปได้เลย ธีรยุทธ์รีบแจ้นตามคำบอกของเพื่อนรักทันทีพอคล้อยหลังนิดเดียวเท่านั้นเสียงแปลนของนิยาบันก็ดังเข้ามาก่อนรู้ตัวเสียอีก ไผ่ขา ไม่เห็นออกมารับหนุยเลยค่ะคิดถึงจังเลยค่ะหล่อนมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเหนียวคอชายลงมาหอมแก้มแบบไม่เกรงใจใครทั้งสิ้นทำให้สีหน้าคนที่อยู่ตรงนั้นบอกบุญไม่รับ ปัดลุกขึ้นทำท่าทางจะเดินออกไปจากตรงนั้น แต่พนาธรเรียกเอาไว้พออาหารมื้อนั้นผ่านไปทุกคนกลับเข้าห้องปล่อยให้พนาธรอยู่กับนิยบันสองต่อสองเท่านั้น
ไผ่หนุยเดินไม่ไหวแล้วนะคะช่วยหนุยหน่อยนะคะ
ผมบอกแล้วว่าอย่าออกมาไร่ ให้คุณรออยู่ที่บ้านไง เขาตอบทำท่าหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็ยอมให้อีกฝ่ายเกาะแขนที่แข็งแรง หากแต่ดวงตามองตามร่างของปัดหิ้วกระติกน้ำเดินตามเทพไปอีกทางด้วยความหงุดหงิด เพราะว่าเทพคุยไปหัวเราะไปบางคราวก็จับศีรษะบางคราวก็จับหัวไหล่ปัดบ้าง ทั้งสองช่างถูกคอกันจริงๆพนาธรไม่สนใจว่าทั้งคู่จะคุยอะไรกัน เฮ้ยเทพ นายจะไปไหนพาปัดกลับมาได้แล้วกลับบ้านน่ะ
อ้าวเพิ่งจะออกมาไม่นานเอง
เออ กลับมาเร็วเข้า ฉันจะกลับตอนนี้แล้วเร็ว
ไปปัด มันโกรธเราสองคนจนจะกินเราได้แล้ว
เทพบอกขำ
ๆนี่เธอเป็นผู้ชายหรือเป็นทอมกันแน่เนี่ย
ๆนิยบันถามตรง
ๆดูหน้ายังกับผู้หญิงเลยนะ ทอมสมัยเนี้ยสวยจะตายไป
ๆเขาอยู่กับผมมานานแล้วครับคุณ อย่ายุ่งกับเขาเลยนะนุ้ยพนาธรตัดบทแล้วขับรถยังกับพายุกลับบ้าน ครั้นพอถึงบ้านเทพรีบโทรไปยังวีรยุทธ์ทันที
เมือง รีบดำเนินการเถอะวะ กูว่าขืนปล่อยไว้อย่างนี้นะไอ้ไผ่มันไม่เป็นอันทำงานทำการจัดการซะนะไอ้ยศยายนุ้ยเนี่ยเกาะไม่วางเลยไอ้เพื่อนเราก็เสือกมาหวงกูซะนี่ มันหวงมากเกินไปแล้วเร็วหน่อยนะมึง
กลับมาที่บนห้องระหว่างพนาธรและปัด เขาไม่ยอมปล่อยให้หล่อนเป็นอิสระ สำหรับวันนี้เขาดูหงุดหงิดและเสียงดัง ปัดเถียงเขาทุกช็อตเช่นกัน จนเขาต้องกระชากร่างหล่อนเข้ามาหาตัวเขากดจมูกเข้าหาแก้มนวล ปัดอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รอให้หล่อนดิ้นขัดขวาง ชายหนุ่มจูบที่ซอกคอ ปรัสนาสติคืนพยายามดิ้นขัดขืนแต่เขาก็ไม่ปล่อยเสียแล้ว เธอนึกว่าฉันโง่หรือไงปัด ฉันนอนในห้องเดียวกับเธอทุกคืน เธออีอ๋อกับเจ้าเทพเนี่ยนะ
บ้าไปแล้วหยุดนะ
หยุดก็บ้าแล้วเขาจูบเธอทั่วใบหน้าโอบกอดไว้ดึงรั้งมาที่เตียงใหญ่ จมูกโด่งของเขาละเอียดลงมาเรื่อยๆ ทำให้ร่างนั้นแน่นิ่งไม่อาจจะเอ่ยเสียงใดๆออกมาได้ มือเขาไวและเหมือนกับมีมือมากมายเหลือเกินไม่นานนักหล่อนก็แทบไม่เหลืออะไรบนร่างกายเลยพนาธรลูบไหลไปตามร่างกึ่งเปลือยนั้น ลมหายใจของเขาติดขัด และหายใจแรง เช่นเดียวกับปรัสนาที่กำลังสะท้านไหวไม่อาจหักห้ามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตนได้ แม้จะได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ก็ไม่อาจจะผละออกจากกันได้ ทั้งสองปล่อยจิตให้ล่องลอยไปตามความสุขที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่ถูกบ่มมานานแสนนาน แต่แล้วประตูก็ถูกกระชากเปิดออก ไฟจากด้านนอกสาดส่องเข้ามาพร้อมเสียงกรีดพนาธรดึงผ้าคลุมร่างให้ปรัสนา
ตายแล้วตายนี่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 คุณทำแบบนี้หรอไผ่ฉันไม่ยอม
เสียงกรีดของนิยบัน ปลุกคนทั้งบ้านให้ออกมาออกันที่หน้าห้องรวมทั้งนายผลิตที่เพิ่งมาถึง นุ้ย นี่คุณจริงๆด้วย
ใช่ฉันเองคนที่คุณบอกว่าจะแต่งงานด้วยแต่ก็ปล่อยให้ฉันรอ
รอแล้วรอเล่า
เอาเรื่องลูกสาวมาอ้างยังไงล่ะทำไมรับไม่ได้ใช่ไหม หนูนุ้ย ใจเย็นลูก
คุณผานิชแม่ของพนาธรเอ่ยปากอีกคน
เย็นไม่ไหวแล้วค่ะดูสิคะดูที่ไผ่ทำ
หล่อนชี้มือมาที่เตียงพนาธรอยู่ในชุดเสื้อคลุมตัวเดียวยืนอยู่หน้าบึ้งตึง นี่มันอะไรกันมาเยอะแยะไปหมด ลูกสาวฉันอยู่ไหนนายผลิตรีบถามกับพนาธรชายหนุ่มหันไปที่เตียงแต่ว่างเปล่า ปัด ปัดหายไป ฮะเสียงร้องขึ้นพร้อมกันถ้าลูกสาวฉันเป็นอะไรฉันเอาแกตายแน่นายผลิตเอ่ยเสียงเกรี้ยวกราดคุณคิดว่าผมจะปล่อยให้คุณรอดเหรอคุณพ่อตา เขาวิ่งสวนทุกคนลงบันไดมาทั้งที่อยู่ในชุดเสื้อคลุมตัวเดียวแบบนั้นส่วนทางด้านปรัสนานั้นเมื่อเห็นบิดาของหล่อนมาด้วยเท่านั้น ก็รีบเอาผ้ามัดต่อๆกันปีนลงมาจากหน้าต่างชั้นสองด้วยชุดสวมเพียงเสื้อตัวเดียวของพนาธรเท่านั้นพอลงมาได้ก็เริ่มร้องไห้เพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนได้
คุณปาดอย่าไปไหนเลยครับอยู่สู้ความจริงเถอะเชื่อผม
พงเทพนั่นเองปรัสนาผวาเข้าหาด้วยความอัดอั้นตันใจสะอื้นอักอักในอกของชายหนุ่ม
เชื่อผมนะครับมาถึงตรงนี้แล้วไผ่เขารักคุณมากครับ
ไอ้เทพไอ้เพื่อนชอบตีท้ายครัวมานี่เลย
พัว
กำปั้นถูกซัดเข้ามาหาเมื่อร่างถูกกระชากออกจากร่างของปรัสนาแล้ว
นึกว่ากูจะยอมเหรอ
พงเทพทำท่าจะเอาคืนปรัสนาเข้ามาขวางยกมือพนม
คุณเทพค่ะปัดขอนะคะอย่าทำอะไรคุณไผ่เขาเลยค่ะเขาเข้าใจผิดนะคะ รักกันจริงนะผมอะเจ็บเป็นนะ
มึงหยุดเลยนะไม่ต้องมามองก้นเมียกู มึงรู้นานแค่ไหนแล้วว่าปัดเป็นผู้หญิง
ไป กลับเข้าบ้านไปคุยกันได้แล้ว เรื่องมันจะได้จบจบพ่อตามึงก็มาแล้ว คอยดูแค่ว่าแฟนเก่ามึงอาจจะยอมไหมเท่านั้นแหละ คนอย่างฉันหรือจะยอม
นุ้ยอย่านะ นิยบันยืนเล็งปืนมาที่ปรัสนา
ที่แท้นางคนนี้เองที่เป็นลูกของนายผลิตที่ขัดขวางการแต่งงานของฉันมาโดยตลอดพอมาถึงไผ่แกก็มาขัดขวางฉันถึงที่นี่แกอย่าอยู่เลย
อย่านะนุ้ยอย่าทำอะไรลูกสาวฉันนะ นายผลิตเดินเข้ามาขวางไว้
ทำไมไอ้อ้วนทำไม
เธอตะโกนเสียงดัง
แกนึกว่าฉันไม่กล้าเหรอ พ่ออย่าเข้ามาขวางทางปืนอย่างนั้นนะพ่อ
ปรัสนาตะโกนก้องวิ่งเข้ามาหาอีกคนทำให้พนาธรพยายามดึงเธอไว้
ฉันจะยิงมันทั้งพ่อทั้งลูกเลย หมดเคราะห์หมดโศกกันเสียที
คุณผานิชเอ่ยพร้อมถอนหายใจเบาๆ
ถ้าคุณผลิตหายดีออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็จัดงานแต่งงานได้แล้วนะตาไผ่
ผมจะจัดที่บ้านไร่นะครับแม่เพราะว่าที่นี่เป็นวิมานรักของผม
จัดที่นี่ก็กว้างขวางดีแล้วหนูปัดไปไหน
เข้าครัวครับทำอาหารไปเยี่ยมพ่อ
ยายหนุ้ยนี่แม่ก็คาดไม่ถึงเลยจริงๆคงติดคุกหัวโต นั่นปัดมาแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวกันเถอะ
พอทั้งสองขึ้นมาบนห้องเขาไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าชายหนุ่มกอดปรัสนาด้วยความรักอีกครั้ง ผมจะแต่งงานกับปัดหลังจากพ่อคุณหายดี เราจะจัดที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นวิมานรักของเรา
ปัดเห็นด้วยค่ะ
หญิงสาวยิ้มปัดอยากอยู่ที่บ้านไร่นี้ค่ะ ผมรักปัดมากนะ
ปัดก็รักคุณค่ะ
จบบริบูรณ์